สวัสดีครับ Dream The freedom ครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมมาติดตั้งวาล์วระบายน้ำมันทิ้ง เอาไว้ที่ถังดักไออันนี้นะครับ ติดตั้งเอาไว้ประมาณ สาม เดือนแล้วนะครับ ในระหว่างที่ติดตั้งมา สาม เดือนก็ใช้งานรถยนต์คันนี้ตามปกตินะครับ ท่อนี้ก็จะเป็นท่อระบายไอออกมาจากเครื่องยนต์แล้วก็มาผ่านกรองดักไอตัวนี้นะครับ ส่วนท่อนี้ก็จะเป็นท่อขาออกนะครับ หลังจากที่ผ่านกรองดักไอแล้ว ท่อนี้ก็จะไปต่อไว้ที่บริเวณปากเทอร์โบเหมือนเดิมนะครับ ปกติถังดักไอจะมีรูระบายน้ำมันทิ้งอยู่ทางด้านล่างของถังนะครับ ตรงรูระบายก็จะมีจุกยางสำหรับปิดรูเอาไว้ เวลาที่เราต้องการจะระบายน้ำมันทิ้งเราก็มาถอดจุกยางออกนะครับ คลิปที่แล้วผมมาติดตั้งวาล์วน้ำมันตัวนี้เอาไว้เพื่อให้ง่ายต่อการระบายน้ำมันทิ้งนะครับ เวลาที่เราต้องการจะระบายน้ำมันทิ้ง เราก็แค่หาภาชนะไปรองเอาไว้ที่ใต้วาล์วน้ำมัน แล้วก็สามารถเปิดวาล์วเพื่อระบายน้ำมันทิ้งได้เลยแบบนี้นะครับ น้ำมันที่ค้างอยู่ในถังดักไอก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็เปิดวาล์วทิ้งเอาไว้สัก ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลออกจนหมด แล้วก็มาปิดวาล์วไว้เหมือนเดิม ก็จะง่ายต่อการระบายน้ำมันทิ้งนะครับ เพียงแค่มาเปิดวาล์วแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ ผมจะระบายน้ำมันทิ้งแบบนี้ทุกๆ สาม เดือนนะครับ สำหรับใครที่ติดตั้งถังดักไอรุ่นเดียวกับผมก็ลองใช้วิธีของผมดูนะครับ เราติดตั้งวาล์วน้ำมันไปแล้ว ก็จะง่ายต่อการระบายน้ำมันทิ้งแบบนี้นะครับทีนี้ก็ลองมาดูปริมาณน้ำมันที่ออกมาจากไอระบายนะครับ โดยใช้เวลาประมาณ สาม เดือนนะครับ เราจะได้น้ำมันที่ออกมาจากไอระบายประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งถังดักไอ น้ำมันที่อยู่ในแก้วนี้ก็จะไปเกาะอยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์อย่างเช่น ปากเทอร์โบ แล้วก็บริเวณอินเตอร์คูลเลอร์ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆของเครื่องยนต์นะครับถ้าไม่มีคราบน้ำมันไปสะสมไว้ในชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ก็จะทำให้เครื่องยนต์สะอาดแล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ หลังจากระบายน้ำมันทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปิดวาล์วไว้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ถังดักไอรุ่นเดียวกับของผมก็ลองเอาวิธีของผมไปใช้ดูนะครับ การติดตั้งวาล์วระบายน้ำมันก็จะทำให้เราระบายน้ำมันทิ้งได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ผม Dream The freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ